You hungry today?
สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้าพี่น้อง
Are you hungry today, Mike?
เออ Mommy hungry every day.
Um, what that?
ปลาหมึกกุ้ง ขนมจีน
Oh yeah, I can push.
Yeah, octopus.
You the I can put suns.
เออ อุ้ยส้มผักเสี้ยนพี่น้อง
I can put suns.
Yeah yeah ส้มผักเสี้ยน
Ah! It is yummy.
เออ อร่อย
<laughs>
อยากกินเปรี้ยวๆ วันนี้อยากกินเปรี้ยวๆ
Mm. Ah! Can you stop it?
อืมผักก็มีแค่ถั่วงอกกับอันนี้ละจ้ะไอ้มันไปเอาเก้าอี้มาให้มามีสะมา
Get it! My,
มามีนั่งหน่อย
yeah, I got, I got the water too.
อันอันกินล่อเก้าอี้พี่น้องลูกไปเอาเก้าอี้ให้อยู่ อันรอลูกไปเอาเก้าอี้ก็บ่มาจักเทื่อพี่น้องคาแต่คุยกับพ่อพี่น้องเอ๋ยอันนั่งไปนั่งมาพี่น้องข้อยก็หนาวเนาะข้อยก็นั่งบ่ได้สุดท้ายข้อยก็หอบอ่าเข้ามากินในบ้านคือเก่าพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันหนาวพี่น้องข้างนอกเนาะจ้ะเนาะอันลูกเห็นข้อยหอบแนวมากินข้างในไห้พี่น้องไล่เขาออกข้างนอกพี่น้องเพิ่นสิออกไปนั่งข้างนอกนำข้อยนะพี่น้องไผสิไปนั่งได้มันหนาวเนาะข้อยก็บ่ไปแล้วบัดนี้บัดนี้เฮ็ดคลิปอยู่ข้างในก็อันอ่อนอัวพี่น้องเอ๋ยจักเสียงทีวีเสียงโทรทัศน์จักเสียงผัวเว้าจักเสียงลูกเนาะ <laughs> ก็เลยได้มานั่งเว้าเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแม่ลูกอ่อนว่าสิไปนั่งเฮ็ดคลิปสบายสบายอยู่หลังบ้านพี่น้องมันหนาวแหมกินได้คราวเดียวก็ต้องหอบกันเข้ามาพี่น้อง อันจะเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้องอันเพื่อนสามีเพิ่นอยากกินอาหารไทยพี่น้องเลาบ่เคยกินอาหารไทยเนาะจักคิดจั่งใดจั่งอยากไปกินนะอันเพิ่นส่งข้อความมาหาสามีข้อยว่าฉันอั่นสิไปกินอาหารไทยมื้อแลงนี้เพิ่นว่าอั่นถามเมียเธอให้แหน่เธอเธอให้ฉันแหน่ว่าฉันควรสิกินเมนูใดเพิ่นว่า <laughs> อุกอั่งแล้วเด้อบาดนี้ฝรั่งบ่เคยกินอาหารไทยข้อยก็แนะนำเป็นอั่นผัดไทยไปเนาะแกงเขียวหวานประมาณนั้นนะจ้ะพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสิกินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอาหารไทยบางเทื่อเรามักแต่เพิ่นอาจจะบ่มักหั้นนะจ้ะพี่น้องข้อยเลยว่าอันนี้ข้อยแนะนำไปแค่สองเมนูเด้ออั่นไปร้านอาหารไทยนะไปถามเขาก็ได้เดี๋ยวเขาสิแนะนำเองหั้นล่ะอั่นคนที่อยู่ในร้านนั่นนะที่เขาขายของหั้นนะพี่น้องเออเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนะจ้ะพี่น้องแบบว่าเพิ่นเห็นผัวข้อยกินนะเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากลองกินนะ <laughs> ก็แนะนำเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นผัดไทยหรือว่าอั่นแกงเขียวหวานน่ะค่ะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอั่นเพิ่นสิเป็นจั่งใดบุนี่ <laughs> สิมักบ่บุเนาะอั่นบ่เคยกินน่ะแหมพี่น้องจ๋าอันมื้อวันอาทิตย์พี่น้องข้อยก็ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันกับพี่พี่น้องน้องคนไทยอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะแต่ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าเกรงใจเขาเจ้าเนาะบ่กล้าถ่ายคลิปหั้นนะแต่ว่าถ่ายลง Facebook น่ะถ่ายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าจะเอามาเฮ็ดเป็นคลิปอ่า YouTube นี่คงจะบ่เอามาลงเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็ต้องการความเป็นส่วนตัวคือว่าล่ะเนาะเราก็อั่นไปม่วนไปซื่นกันซั้นนะจ้ะพี่น้องก็เลยบ่อยากถ่ายคลิปนำนั่นแหละประเด็น อั่น เขาเจ้าแซวข้อยพี่น้องว่า อั่น เป็นครั้งแรกที่เห็นข้อยมาแบบว่า อั่น บ่มีลูกนำก้นนะพี่น้อง อั่น ปกติว่าข้อยน่ะไปไสสิมาไสนี่ลูกไปนำก้นอ่อนต้อนอ่อนต้อนนะจ้ะพี่น้อง <laughs> เว้ายากเนาะแม่ลูกอ่อนนะ โอกาสที่จะไปผู้เดียวมันยากเติบอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่เวลาข้อยไปไสคือกัน ถ้าเห็นข้อยไปผู้เดียวนี่มีแต่คนแซวพี่น้อง เพราะว่า อั่น อั่น โอกาสที่จะไปคนเดียวมันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามาเล่าสู่ฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อวานนี้ก็ อั่น ข้อยได้ไปกิน อั่น ปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มที่คนไทยเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บมากมากเลยพี่น้อง ตั้งแต่ข้อยมาอยู่อเมริกาข้อยยังบ่เคยกินปลาส้มแซ่บขนาดนี้เลย เป็นครั้งแรกที่ข้อยรู้สึกว่ารสชาติแบบที่ข้อยต้องการนะพี่น้อง ปลาส้มอยู่นี่มันมีขายเดะพี่น้อง อยู่ อ่า อยู่ตามร้าน อ่า คนไทยนะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันบ่มีพี่น้อง มีแต่รสเปรี้ยวอย่างเดียว เปรี้ยวปี๊ด เปรี้ยวจี๊ดอย่างเดียวเลย บ่แซ่บพี่น้อง ข้อยเฮ็ดกินเองมันก็เน่าพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่เฮ็ดนะ ข้อยก็เคยสั่งออนไลน์มากินอยู่สองเทื่อเนาะ รสชาติเปรี้ยวอย่างเดียวคือกันกับอยู่ร้านไทยอยู่นี่เลยพี่น้อง นั่นแหละ อาหารออนไลน์ข้อยถึงบ่ค่อยสั่งกินนะพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่รู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง ข้อยถึง อ่า อยากกินหยังข้อยก็เฮ็ดกินเองนะพี่น้อง ถึงบ่แซ่บก็ช่างซี้นะพี่น้อง เออ นั่นแหละ เอามาเล่าสู่ฟังว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กินปลาส้มพี่น้อง แซ่บแรง ข้อยจนได้ห่อกลับมากินอยู่บ้านนะพี่น้อง อั่น ข้อยกินบักหอยแหมพี่น้อง หอยนางรมเนาะ มีแต่โตใหญ่ใหญ่ ข้อยกินไป อั่น สิบกว่าหน่วยนี่นะพี่น้อง มันหลายนะ เพิ่น อั่น ได้มาฟรีนะ เพื่อนเพิ่นเอามาฝากบักหลายหนึ่งพี่น้อง เจ้าของบ้านก็แกะนำบ่ทันเนาะ อั่น อั่น พากันกินน่ะแหมพี่น้อง <laughs> พากันกินบักหอย อั่น กลับมาฮอดบ้านพี่น้องท้องเสียข้อยน่ะพี่น้องเอ๋ย อั่น สงสัย อั่น โพดบักหอยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สำหรับคนที่มาใหม่เนาะพี่น้อง มาอยู่ต่างประเทศน่ะ โอ๊ย บ่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินเด้อพี่น้อง หลายหลาย ตามร้านค้าหรือว่าร้านอาหารไทยจั่งซี้ หรือว่าตามออนไลน์จั่งซี้เยอะแยะเนาะจ้ะเนาะ มีให้กินแบบว่าคือเมืองไทยเลยจ้ะพี่น้อง อั่น ถ้าซื้อที่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วต้องทำใจเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อมันบ่แซ่บคือจั่งเราคิดนะพี่น้อง <laughs> อั่น เพราะว่าสมัยข้อยมาอยู่ใหม่ใหม่น่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเนาะ ข้อยก็มีแต่สั่งออนไลน์อย่างเดียวนะพี่น้อง บ่แซ่บพี่น้อง บ่แซ่บจักเจ้า ข้อยอาจจะกินรสจัดก็ได้พี่น้อง มันถึงบ่ถูกปากเนาะ แต่ว่ามันอาจจะแซ่บคนอื่นแหมพี่น้อง อาจจะบ่แซ่บข้อย ข้อยก็เลยต้องหัดเฮ็ดกับข้าวน่ะพี่น้อง อั่น ข้อยเฮ็ดกับข้าวอยู่ใช้เวลาหนึ่งปีพี่น้อง กว่าสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บอะแหมพี่น้อง พูดถึงการปรุงใส่เครื่องใส่หยังน่ะข้อยเฮ็ดเป็นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่แซ่บอะแหมพี่น้อง เพราะว่าเรายังบ่รู้ว่าควรใส่อันใดน้อยอันใดหลายนะพี่น้อง นั่นแหละเอามาเล่าสู่ฟังจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็ฟ้าวเฮ็ดให้มันเป็นอยู่เมืองไทยเด้อจ้ะเด้อ กลับมารับรองว่าพวกเจ้าน่ะต้องได้เฮ็ดกินเองแน่นอนจ้ะ <laughs> มันบ่มีหน้าปากซอยคือบ้านเราเด้อจ้ะพี่น้อง อั่น ข้อยอยู่เมืองไทยข้อยบ่เคยเฮ็ดกับข้าวเลยเดะพี่น้อง ข้อยถึง อ่า เฮ็ดบ่เป็นไงพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านน่ะพี่น้องก็มีตั้งแต่แม่เฮ็ดให้กินนะจ้ะ บ่เคยเฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะ ถ้าว่าอยู่กรุงเทพก็มีแต่ซื้อกินพี่น้อง หน้าปากซอยเพียบเลยกับข้าวเนาะ นั่นแหละจ้ะ สาเหตุที่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะ มีแต่ซื้อกินนะจ้ะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจทุกๆคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ